สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง ดิฉันธมนต์รัตน์ ขันธะวินะหุ หลังเกิดจลาจลนานสองวันในเมืองเมทิลาของพม่า ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบห้า คน ล่าสุดสถานการณ์ยังคงตึงเครียด ท่ามกลางความวิตกว่าเหตุการณ์จะลุกลามบานปลาย ขณะที่สื่อเผยชนวนเหตุเกิดจากการทะเลาะวิวาทต่อรองราคาในร้านทอง บรรยากาศในเมืองเมทิลาในกรุงมันดาเลย์ยังคงเงียบสงบแต่ตึงเครียดในวันนี้ หลังหลายพื้นที่ถูกเผาวอดวาย มีเพียงซากเสียหายและกองเถ้าถ่าน และผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ามีศพถูกเผาไหม้เกรียมหลายศพ ถูกทิ้งเกลื่อนอยู่บนถนน ขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่หลบอยู่ในพื้นที่บ้านเพราะกลัวการแก้แค้นนองเลือดจะขยายวงกว้าง ส่วนฝูงชนที่โกรธแค้นจำนวนหนึ่งยังคงออกตระเวนตามท้องถนนในวันนี้ และตำรวจเข้ายึดมีด ดาบ ค้อน และแท่งไม้จากบรรดาชายฉกรรจ์เหล่านี้ รวมถึงจับกุมหลายสิบคนที่ฉวยโอกาสปล้นสะดม จลาจลครั้งนี้เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวพุทธและมุสลิมเมื่อวันพุธ ที่นำไปสู่การจุดไฟเผาร้านค้า บ้านเรือน มัสยิด โรงเรียนสอนศาสนาอิสลาม สสคนหนึ่งของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หรือ เอ็น แอล ดี เปิดเผยว่า มีจำนวนผู้เสียชีวิตจากจลาจลมากถึง ยี่สิบห้า คน แต่ตัวเลขนี้ยังไม่ได้รับการยืนยัน ขณะที่สื่อของทางการพม่ารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเพียง ห้า คน และบาดเจ็บอีกเกือบ สี่สิบ คน กลับมาติดตาม กลับมาติดตามข่าวในช่วงต่อไปต้นชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ